Mid Year Sale กำลังมา ใครขายของออนไลน์ห้ามพลาด เทศกาลลดครั้งยิ่งใหญ่กลางปี เตรียมตัวดีๆ มีโปรโมชั่นเด็ดๆ ก็สามารถโกยยอดได้ แนะนำสำหรับธุรกิจที่ใช้ LINE Official Account อยู่แล้ว คุณสามารถกระตุ้นยอดขายได้ด้วยการ broadcast ซ้ำๆ ถี่ๆ ในช่วงกลางปีเพื่อให้ลูกค้าไม่ลืมเรา และที่สำคัญคุณสามารถเปิดหน้าร้านบน LINE Shopping เพื่อให้สินค้าของเราเนี่ยเข้าสู่กลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ใครที่มีอยู่แล้วแนะนำมาเลยนะคะ ให้สร้างเป็นคอลเลกชันไว้ รวมสินค้าที่อยู่ในกลุ่ม Mid Year Sale ให้ลูกค้าสามารถค้นหาได้ง่ายๆ หรืออยากจะจัดเป็น wow item นะคะ ลดแบบกระทันหัน ลดแบบด่วนๆ ในเวลาจำกัดกระตุ้นการตัดสินใจซื้อของลูกค้า สร้างยอดขายได้ในเวลาอันสั้น นอกจากนั้นคุณยังสามารถสร้างเป็นโค้ดลับ ให้ลูกค้าเก่ากับลูกค้าใหม่ด้วยโค้ดที่แตกต่างกัน ต่อยอดไปมากกว่านั้นสามารถนำโปรโมชั่นของคุณไปยิงโฆษณาบน LINE Ads เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทั่วประเทศไทย ธุรกิจเติบโตได้ด้วย LINE for Business โค้ชอัยแนะนำเลย